สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนครับ วันนี้มาเจอกันในรายวิชาพละศึกษาครับ เรื่องที่จะสอนนักเรียนวันนี้เป็นเรื่องของเกมและกิจกรรมทางกายครับ ต่อจากคาบที่ผ่านมาครับเดี๋ยวไปดูเนื้อหาต่อครับ 2 ครับเกมส่งบอลลอดถ้ำมีวิธีเล่นดังนี้ครับ 1 ก็คือแบ่งผู้เล่นออกเป็นกลุ่มครับกลุ่มละเท่าๆกัน ให้แต่ละกลุ่มเข้าแถวตอนแล้วยืนแยกเท้าครับ ต่อไปข้อที่ 2 ครับให้ผู้เล่นที่อยู่หัวแถว ก้มตัวลงส่งลูกบอลลอดขาของตนเองให้ผู้เล่นคนถัดไป แล้วให้ส่งต่อๆกันไปจนถึงคนท้ายแถวครับโดยไม่ให้ลูกบอลตกพื้น ต่อไปข้อที่ 3 ครับผู้เล่นที่อยู่ท้ายแถวเมื่อได้รับลูกบอลแล้วให้รีบวิ่งไปยืนที่หัวแถว แล้วส่งบอลลอดขาเช่นเดิมให้ปฏิบัติเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนผู้เล่นคนแรกกลับมาอยู่ที่หัวแถวเช่นเดิมครับ ต่อไป ไปดูข้อที่ 4 ครับ แถวใดที่ผู้เล่นคนแรกกลับมายืนหัวแถวได้ก่อนจะเป็นผู้ชนะครับ อันนี้คือวิธีการเล่นครับ เดี๋ยวไปดูต่อไป 3 เกมเขี่ยบอลเข้าประตูมีวิธีเล่นดังนี้ครับ ข้อที่ 1 แบ่งผู้เล่นออกเป็นกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันให้แต่ละกลุ่มยืนเข้าแถวหลังเส้นที่กำหนด ต่อไปข้อที่ 2 ครับ ผู้เล่นคนแรกวิ่งไปเขี่ยลูกบอลที่วางอยู่ลักษณะตามภาพ นะครับโดยวางแผนกันว่าใครจะเป็นคนเขี่ยลูกใดก่อน ต่อไปข้อที่ 3 ครับ เมื่อผู้เล่นคนแรกเขี่ยลูกบอลเสร็จแล้ว ให้กลับมาแตะมือผู้เล่นคนถัดไป ผู้เล่นคนถัดไปก็ทำเหมือนกับคนแรกครับ ต่อไปข้อที่ 4 ครับกลุ่มใดทำสำเร็จก่อนและมีลูกบอลเข้าประตูมากที่สุด จึงเป็นฝ่ายที่ชนะไปครับ ต่อไป 4 ครับ เกมตีบอลเข้าเป้า มีวิธีเล่นดังนี้ครับ 1. แบ่งผู้เล่นออกเป็นกลุ่มๆกลุ่มละเท่าๆกันแต่ละกลุ่ม ยืนเข้าแถวตอนหลังเส้นที่กำหนด ต่อไป 2 ครับผู้เล่นคนแรกตีลูกบอลให้โดนกำแพงที่ขีดช่องคะแนนไว้ เมื่อตีเสร็จให้รีบเก็บลูกบอลแล้วส่งให้ผู้เล่นคนถัดไป ให้ผู้เล่นคนถัดไปทำแบบเดียวกันกับผู้เล่นคน แรกครับ ต่อไปข้อที่ 3 กลุ่มใดทำสำเร็จก่อนและมีคะแนนมากที่สุด เป็นฝ่ายชนะครับ อันนี้คือเกมตีลูกบอลเข้าเป้าครับ ต่อไปเป็น ใบงานครับ คำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดดังนี้ครับครูจะให้หัวข้อตรงกลางมา เป็นประโยชน์ของเกมแล้วก็ให้นักเรียนเขียนมานะครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้ทุกคน ตั้งใจทำงานรักษาสุขภาพครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ